ชลีชิระ80 86
ชนกับคันไหน
เติมพร้อมกู้ภัยบางซื่อว10ว40ใกล้เคียงแยกประดิพัทธ์ว8ว0 0 0 2 0 1 4เป็น พี่สวัสดี
ดีครับ ได้ครับ อ๋ออีลาสติก
อีลาส
อีลาสติกอยู่ข้างล่างเปล่า
อันม้วนใหญ่
เอายังไงครับ
ขาพี่ฝั่งนี้ยืดได้ไหม
ได้ครับพี่ได้หมดได้หมด
ฝั่งนี้ก็ยืดได้เนาะ
ได้หมดได้หมด
ไม่ปวดเนาะ
เช็คแล้วไม่มีอะไรพิวเท่ากันมีแค่หัวไหล่ที่หลุด
ครับผม
โอเคครับ
ผ้าอีลาสอยู่ไหนครับอ๋อโอเค เดี๋ยว
ครับพี่ถอดได้เลย
พี่ประคองตัวแป๊บนึงนะครับ
พี่มาคนเดียวใช่ไหม
ถอดได้เลยครับ ใช่ครับ
ขับมอเตอร์ไซค์มาเนาะ
ครับผม
หัวกระแทกพื้นไหมครับ
ไม่ครับใส่หมวกกันน็อกครับ
อ๋อโอเคครับ
พี่ถือกระเป๋าพี่ไว้นะครับ
ได้ครับได้
ค่อยๆนะ
เจ็บนิดนึงนะพี่
ครับผม
ศอกเป็นไรปะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน บวมไม่รู้ว่ายังไง
พี่กำมือได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับแต่มันเริ่มชาแล้ว
โอเค
ครับผม
เลือดเดินไหม
เดินครับเดิน
โอเคครับเต็ม
ใช้ มีพรบอยู่ใช้พรบเบิกเอา
ครับผม ได้เลยได้เลยเอาเลย
เข้านี่ก็ได้
ที่ไหนพี่เปาโล
ก็ได้ วิมุตติเนี่ย
เดี๋ยวพี่ยกแขน
เอาไปหมด พี่มาคันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเสื้อไว้หน้าตะกร้านะ
ไว้ใต้เบาะเลย
เปิดไงวะ
ครับผม
พี่เราว่าไงจำเหตุการณ์ได้ไหม
ได้จำได้ผมอยู่ตรงนี้น้องเขาปาดหน้ามาสองคันแล้วก็ล้ม
คันแรก
เกี่ยวกันล้ม
ของพี่เป็นรถอะไรอ่ะ
มอไซค์เหมือนกัน
มอไซค์อ๋อทั้งหมด3 คันใช่ไหมตกลงแล้วพี่ได้ล้มไม่ได้ล้มใช่ไหม
ไม่ล้มพี่คือพี่เขาเบรก ผมซ้อนหน้าเขาแล้วเขาเบรกล้ม
ลองตกลงกันดูอะว่ายังไงจะได้ไม่ต้องไปสอนอวิ่งไปสอนอแล้วก็เสียเวลา ถ้าตกลงกันได้นะ เนี่ยดิ
โหเวลาเขาแจ้งมารถ18ไม่มีใครขึ้นเลย
อ้าวไม่รู้ดิ
ไหนที่ไหนอ่ะ
นั่นแน่
ไม่ผมช่วยอะไรได้อ่ะ
เฮ้ย
สายพ่วงก็ไม่มี
เฮ้ยมันไปขัดนี่
ขาดอะไรอ่ะ
สวยนี่
ฮะ
สวยเนี่ย
อะไร
ไม่มาแล้ว
ไม่บอกโทรสิวันหลัง
โอ้โห
หญิง20 ปี
พี่เขานอนไม่ได้อะเอา
นอนนั่งได้อย่างเดียวใช่ไหมพี่พอลุกไหวไหม พอลุกไหวไหมอ่ะพี่ลองประคองเอาขึ้นรถ
ลูกพี่ต้องประคอง
เออ
นะพี่
ครับผม
นิดนึงนะครับ
ครับ
1 2
อ้าว
โอเค
อันนี้รถเอาใครนี่
รถเดี๋ยวว่าฝากร้านนี้ไว้ก่อนพี่
กุญแจ
กุญแจเดี๋ยวพี่เอาเก็บไป
ใช่เห็นเขาบอกชน3 คันนะแต่ว่าคันนี้ของคนเจ็บ
แล้วไหนคันอ่ะ
คันนี้มั้ง
แล้วคันหนึ่งอ่ะ
แล้วคันหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้อะ
เสิร์ฟดูดิ
<laughs> เนี่ยเสื้อดำมาเป็นคนขับอีกคันหนึ่งอะ
บังรถตู้บังรถตู้โอ้แปดไปด้วย
ฝากเขาได้ไหมล่ะ
ต้องกลับไปไหม
ชนกัน3 คันใช่ไหม
3 คัน
แจก็เอาไว้
แต่เจ็บคนเดียวเนาะ
เจ็บคนเดียว
แจต้องอยู่ที่พี่ดึงกุญแจมาเลยครับ เดี๋ยวไปฝากป้อมตำรวจดีกว่า
อยู่นี่หัวแปดไปด้วย
ฮะ ทะเลชิระ80 86
วชิระ80 86
เพิ่มเติมบาดเจ็บ1 รายเป็นชาย 1 ราย เบื้องต้นในที่เกิดเหตุจยยว40กัน3 คัน แต่บาดเจ็บชาย1 ราย ช่วงนี้กู้ภัยบางซื่ออยู่ระหว่างการช่วยเหลือน้ำ25รพใดแจ้งให้ทราบเปลี่ยน
เริ่มรอ8แล้วแจ้งให้ทราบไป
ทราบเปลี่ยน
ตรงละตรงใช่ป่ะไฟแดงเลี้ยวขวาปุ๊บอยู่ซ้ายมือเลย ปักหมุดโรงพยาบาลวิมุตติแยกกันไฟเนี่ย แยกเดียวเนี่ย
อีกคันหนึ่งคันไหนนะพี่คันนู้นเหรอคันแดงเหรอ
คันนี้เปล่าวะ แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวถ่ายมั่ว
เพราะว่ามันเจ็บแค่คนเดียวแต่ว่าชนกัน3 คัน
ยังไงรีบ
ไม่รู้พี่น่าจะมาทางนี้มั้ง ไปส่งวิมุตติ ของ
ไม่รู้มันเลี้ยวไม่ได้ผมไม่ได้ดู
พี่ขับฟีโน่หรือ PCX ครับ
พี่เซครับ
PCX เนาะ PCX PCX PCX
เอาเลยถ่ายส่งไปด้วย
เขาว่าตัดหน้าพี่เหรอว่า
ผมขี่คันแรกพี่ผมไม่รู้ว่าทางนี้มันเลี้ยวไม่ได้ไงผมจะเบี่ยงมาขวาแล้วคือบังเอิญรถเขาจะแซงขวาผมหรือไงนี่แล้วเขาก็เบรก
อ๋อ
แล้วเขาข้างหน้าหลังเขาก็ชนกัน
อ๋อครับ โอเค ตกลงกันได้ไหมอ่ะหรือว่าจะไปสอนอ
ไปโรงพยาบาลพี่
อ๋อ
โรงพยาบาล
โอเค ไม่หมายถึงเราตกลงกับเขาได้ไหม
ส่วนพี่คนนั้นได้แต่พี่คนนั้นคนนี้ไหลหลุดผมไม่รู้
อ๋อโอเค
พี่
ไปเลยไปเลย พี่ของพี่บางซื่ออะไรบ้างนะครับ
มัน003กับ004
อ๋อ004ไม่ใช่014แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเปลี่ยนละ
เอาเปลี่ยนแล้ว
ได้ไหม
ชลีชิระ80 86
วชิระ8086คะแนน
เพิ่มเติมแก้ไขรหัสนะกู้ภัยบางซื่อเป็น003และ004 003และ004เปลี่ยน
จาก แก้ไขเป็น แก้ไขจากบางซื่อ012 014แก้ไขเป็นบางซื่อ003 004ว40จุดเกิดเหตุว40แยกประดิพัทธ์ จรีกรุงเทพ1431
เดี๋ยวพี่ขึ้นรถอะไรก็ได้
ส่งวิมุต อ่ะแล้วไปสองคนเลย
เอาไปเจ็บสองคนสองไร่เหรอ
เจ็บสองคนเหรอ
2 2
วิมุตนะพี่วิมุต อะไรนะ
สองคนเลยใช่ไหม
ใช่พี่ ไอ้ไม้กะ
มีบทนะ
เดี๋ยวนำไปให้
โอเคครับ
ชลีชิระ80 86
วชิระ8086คะแนน
เพิ่มเติมกรณีแยกประดิพัทธ์ ผู้บาดเจ็บตรงนี้เคลื่อนย้ายน้ำ25รพวิมุตเปลี่ยน
780 8 6ผู้ภัยบางซื่อ003 004 10แยกประดิพัทธ์ จักรยานยนต์ชนกัน
อะไรพี่
4 6 14 34
ขอบคุณครับ เปิดไม่เป็น <laughs> คดีจิระ8486
รถเข็น
ชิระ8086เป็น
พร้อมกู้ภัยบางซื่อนำผู้บาดเจ็บว10รพวิมุตติเปลี่ยน
พร้อมกู้ภัยบางซื่อนำผู้ได้รับบาดเจ็บว10โรงพยาบาลวิมุตติ14
ค่อยๆเหยียบมาพี่
พี่นั่งรอรถเข็นก่อนนะ
โอเค
มาพี่ผมขอสปา
จ๋า
พี่ขึ้นนั่งรถเข็น
สวัสดีครับ อันนี้เป็นอะไรมาพี่
รถชนครับ
รถชน
อะไรนะ
มอไซค์เหรอครับ
มอไซค์กับมอไซค์พี่มอไซค์สองคัน
ครับ
ครับผม
สามคัน
เดี๋ยวให้ผมไปก่อนนะสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ คดีจิระ8486
วชิระ8086เป็น
ครับผมเพิ่มเติมเรื่องว10รพวิมุตติว8เดี๋ยวให้ทีมกู้ภัยบางซื่อจัดส่งให้เปลี่ยน
กรุงเทพ14 30